ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ปกครองพาบุตรหลานค่ะอายุ หก เดือนถึงสี่ปีเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นวัคซีนไฟเซอร์ฟ้าสีแดงนะคะได้ที่สถานพยาบาลทุกระดับรวมถึงรพสตด้วยค่ะ
ทางนี้นะครับการรับวัคซีนก็ยังเป็นไปด้วยความสมัครใจของผู้ปกครองและก็เด็กไม่นำมาเป็นเงื่อนไขในการไปโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็รับวัคซีนได้ที่สถานพยาบาลทุกระดับรวมถึงโรงพยาบาลรพสตตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือว่ากรุงเทพมหานครกำหนดด้วยนะครับ
อ่าก็ยังได้บอกนะคะว่าการเข้ารับการฉีดวัคซีนครั้งนี้ค่ะก็จะเต็มไปตามความสมัครใจของผู้ปกครองนะคะ
ครับ
จะไม่เอามาเป็นเงื่อนไขในการเข้าเรียนในโรงเรียนนะคะ
อืม มันครับ
ซึ่งน้องๆนะคะที่มีอายุ หก เดือนถึงสี่ปีค่ะผู้ปกครองก็ลองพิจารณาดูนะคะแล้วก็พาน้องๆไปรับวัคซีนได้
ใช่ครับ อืม
วัคซีนชนิดไฟเซอร์ฟ้าสีแดงนะคะเขาก็จะฉีดในนิดเดียวนะคะคือเป็นในปริมาณที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ
ครับ มันครับ
หก เดือนถึงสี่ปีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆด้วยนะครับก็ผู้ปกครองท่านใดที่ว่างนะครับก็สามารถพาน้องๆเนี่ยไปรับวัคซีนป้องกันโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ได้นะครับ
นั้นค่ะอย่างที่บอกก็คือตามความสมัครใจให้พ่อแม่ผู้ปกครองลองพิจารณาดูนะคะว่า
อืมมันครับ
มีความเสี่ยงประมาณไหนนะคะก็ได้พาน้องๆนะคะไปฉีดวัคซีนแล้วก็อย่าลืมค่ะ
ครับ ที่สำคัญใช่
น้องๆเวลาไปโรงเรียนด้วยเรื่องหน้ากากอนามัยแล้วก็
อืมมันครับ
แนะนำลูกๆหลานๆนะคะในการวางตัวในพื้นที่เขาเรียกว่าที่สาธารณะนะคะอย่าอยู่ในพื้นที่แออัดที่สำคัญก็คือสวมหน้ากากอนามัยตลอดด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับน้องด้าครับอืมมัน
มันค่ะ